700แปดอ่ะไม่ใช่ 700 700นี่มันเหลืออีกประมาณ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวนาฬิกาโบราณ EP9 นะครับผมมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนี่ครับผมนี่นาฬิกาโบราณ EP9 นะครับผมนี่
1/4 ใช่ไหม ของผมนี่เติมแบบเต็มถังจริงอัดจริงๆเลยนะ1,000อ่ะ วิ่งได้นี่แบบเยอะอ่ะ โอ้แต่แม่งโคตรโคตรแพงเลยนะตอนนี้นะ
นาฬิกาโบราณ EP9 นะครับผมนี่
แต่ก็พอได้แหละพี่เพราะว่าผมบวกค่าน้ำมันลูกค้าไปที่ละ2,000อ่ะ
ไม่น่างานไม่ค่อยมี
ว่าจะลดเหลือสักพันเลย
ปีนี้ 30 ปีแล้วครับผมเนี่ย
อ๋อแล้วให้ซื้อไปรถใช้แก๊ส
แล้ววันนี้ก็คือเก่าดูจากความเก่าดิทุกคนเห็นปะ
โอ้ยเฮียกูว่ากลิ่นแก๊สมันจะไหนเปิดกระโปรงหน้านี่
นี่สนิมกินเลย
นี่ถ้าเกิดไปต่างจังหวัดนี่สบายนะทอดไข่ได้เลยนะ
นะครับผม เป็นไง
ต่อได้ปะ ต่อแก๊สมาได้ปะ
ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม
นี่เดี๋ยวไปเปลี่ยนถังแล้วเนี่ย 8,000
ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊าย
8,000เหรอแล้วถังเก่ามันเทิร์นได้ปะ
ไม่เทิร์นหรอก
บายอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ
ถามมากี่ ปีแล้วอะ เออเก็บไว้นะเดี๋ยวเผื่อผมเอามาใส่คันผม แจ๊ส
คุ้มด้วยก็ลองติดดูดิ